ดูดิวันนี้อากาศยังดีเลย วันอาทิตย์ที่สิบห้าเนาะ อากาศดีๆแต่ข้างนอกเย็นอยู่นะ Dennis ออกไปเดินออกกำลังกายมาเขาบอกว่าก็เย็นๆอยู่ อ่า แล้วนี่เดี๋ยวน้าว่าจะโทรหายายอ้วนเนาะ ของน้านั้นวันนี้ผัดพริกหยวกละมั้ง เออ ใส่ไก่เนาะ แล้วใส่เห็ดเข็มทองด้วย แล้วก็ไข่ดาว แล้วเดี๋ยวว่าจะคดห่ออันนี้แหละไปกินที่ทำงาน ดูจ้ะ ดูว่าอากาศวันนี้ดียังไงนะ แดดดีเลยอะ แต่ว่าตอนตอนอยู่แดดอย่างนี้นะ คืออากาศดีนะตัวน้าเองเนี่ยไม่ร้อนไม่หนาวทั้งที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้นะ แต่ว่าเมื่อวานอะใส่เสื้อแจ็คเก็ตอีกตัวนึงอะที่มันบางกว่านี้ แล้วทีเนี้ยตอน Dennis ไปรับนะ ทั้งทั้งที่ใส่ตัวเนี้ยข้างในนะ โอ้ยอย่างหนาวเลยวันนี้ใส่ตัวนี้ไปดีกว่า ซึ่งมีความหนากว่าหน่อยนึงนะ มันจะแบบว่ากันลมได้ดีกว่าหรืออะไรเงี้ยเมียวเมียวเมียว <laughs> อืม อ่ะ หวังว่านะคงจะได้ผู้ป่วยห้องเมื่อวานนะ ก็คือสิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดเมื่อวานนะมีผู้ป่วยหกคนของเพื่อนอีกสองคนอ่ะของเขาคนละสี่ก็คือ เราบางทีมีความรับผิดชอบไม่เท่ากัน ก็เขาก็จะแบ่งๆกันไป หรืออะไรอย่างนี้ของน้านะมีผู้ป่วยที่แบบว่า ต้องการความช่วยเหลือสำหรับ เอ่อ คนทำงานเนี่ยสองคนของเขาก็มีเหมือนกันคนละหนึ่งคนที่แบบว่าต้องสองคนช่วยหรืออะไรเงี้ย แล้วเพื่อนสองคนที่ทำงานเมื่อวานน่ะ คือเขาเป็นพนักงานประจำเนาะเขาอะทำงานเมื่อวานที่เขาเลิกงานตั้งแต่สามทุ่มเพราะจริงๆแล้วพวกเราจะเลิกงานสามทุ่มครึ่งเนาะแต่เขาอะขอกลับก่อนด้วยว่าวันนี้อะเขาทำงานสองกะรวมกันก็คือเช้าบ่ายรวมกันเลยก็คือเขาเข้างานน่ะหกโมงสี่สิบห้าของวันนี้แล้วก็ไปออกกะนู่นน่ะสามทุ่มครึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรเสร็จแล้วเขาก็คงเพลียๆแล้วขอกลับก่อนเหมือนวันเมื่อวาน ซึ่งน้าก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกเพราะว่าน้ายังอยู่ของน้าเป็นผู้ช่วยอยู่หนึ่งคน แล้วก็เป็นพยาบาลที่มีความรับผิดชอบอีกสองคน เมื่อวานก็เป็นแบบนี้ แล้วพนักงานกะ คนทำงานกะดึกอ่ะเขาจะมาทำงานเร็วอยู่ บางทีเขามาถึงแต่สามทุ่มเออ แล้วก็ก็มารับเอ่อรับโพดอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็เขาก็อ่านเองไปบ้างอ่ะไปทำงานกันดีกว่า Dennis ไปส่งเนาะแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเขาก็ไปรับ วันนี้นะคุยกับยายอ้วนนะก่อน <laughs> ก่อนที่จะไปอาบน้ำเตรียมตัวไปทำงานนี่แหละยายอ้วนเขาดูดีขึ้นนะดูดีขึ้นเยอะเลยก็เลยบอกว่าเออแม่เดี๋ยวเจอกันนะ เพราะว่านิ่มเนี่ย จะขับรถลงใต้เนาะก็คือนัดกันแหละน้าเองเนี่ยถึงกรุงเทพอะวันที่ยี่สิบสามแล้วก็เอ่อตอนแรกอะนิ่มบอกว่าไปวันไหนกันดีวันที่ห้าเขามีโปรเจกต์ใหญ่เนาะด้วยว่าเขาอะก็ลางานไปไม่ได้เขาต้องทำโปรเจกต์ของเขาก่อนนะน้าก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรก็ดีเหมือนกันจะได้แบบว่าพักผ่อนกรุงเทพสักสองสามวันนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าน้าเนี่ยทำงานหนักมากนะตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทยเนี่ยก็คือทำงานยังไม่ได้พักเลยอะ ถึงพักก็แบบว่าแค่วันเดียวก็แบบมันไม่ได้แบบพักผ่อนเต็มที่หรืออะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วเนี่ย ก็เลยว่า งั้นเราก็ไปวันเสาร์ที่ยี่สิบแปดแล้วกัน ด้วยว่านิ่มเขาทำงานจันทร์ถึงศุกร์ปกตินะเวลาปกติ ก็เลยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาหยุดก็เลยว่าจะเดินทางกันวันนั้น แต่มันก็อยู่ที่ว่า เอ่อ ทางธนาคารน้าเนี่ยจะติดต่อน้ามาตอนไหนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่สาวจะไปยื่น เอ่อ ยื่นขอปรับเปลี่ยนดอก สวัสดีวันที่สิบหกจ้า ไปไปทำงานกันวันนี้น้าไม่ถูกหวย <laughs> นึกว่าจะได้ถูกหวยเสร็จแล้ว ถ้าถูกหวยเนี่ยอะไรอะไรมันก็จะง่ายขึ้นอีกนิดนึง คือ <coughs> น้าหมายถึง เรื่องการเงินน่ะ มันจะง่ายขึ้น ไม่ว่าจะถูกแค่ สองพันหรือถูก สามพันหรือถูก สี่พัน อะไรก็ใดๆก็แล้วแต่นะ หมายถึงบาทนะ ไม่ว่าจะถูกสองตัวสามตัว คือ มันก็ยังมาช่วยเสริมค่าใช้จ่ายไง แต่แต่ไม่ถูก <laughs> อ่ะ ก็ยังต้องไปทำงานเหมือนเดิมจ้ะ แต่ถูก สองพัน มันก็ต้องไปทำงานเหมือนเดิมแหละ ถ้าถูกแบบว่าเป็นหลายหลายล้านเนาะ รางวัลที่หนึ่งเนี่ย อ้าว ไฟติดพอดีเลย หลายหลายล้านเนี่ยแบบรางวัลที่หนึ่งอะน่าจะแบบ โอ้ คือมันดีอะ คือมันจะได้ปลดหนี้อะนะ ทำไมเหมือนวันนี้กล้องมันสั่นๆ สั่นไหม อ่ะ ยังไงก็ อาทิตย์นี้เริ่มต้นด้วยสองคืนจ้ะ จันทร์อังคารเนาะ แล้วก็ออกกะวันพุธเดี๋ยวจะ ไปเอาทุเรียน เพราะว่าได้จองทุเรียนเอาไว้ที่ร้านตุ๊กตุ๊ก <coughs> ส่วน Dennis เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปทำงานต่างจังหวัด พรุ่งนี้วันอังคารใช่ไหม เขาก็ออกต่างจังหวัดเนาะ ไปวันอังคารกลับวันศุกร์ ของน้าเนี่ย วันพุธออกกะตอนเช้า นอนนิดหน่อย แล้วก็นัดกับเพื่อนบ้านเอาไว้แล้ว เพราะว่าน้าจองให้เขาด้วยเหมือนกัน เขาบอกว่า เดี๋ยว เขาอะไปด้วย เพราะเขาจะได้รู้ว่าร้านอยู่ตรงไหน รอบหน้าเขาจะได้ไปเอา เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย น้าสั่ง น้าก็ชวนถามๆนี่แหละ ว่าเออมีใครเอาบ้างหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าไปเอาได้ไปเอา ไปเอาให้ด้วยหรืออะไรเงี้ย เขาเลยบอกว่าเออเดี๋ยวเขาไปด้วยแล้วกัน รอบหน้าเขาจะได้ไปเอาเองบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไม่ใช่ดิ <coughs> เดี๋ยววันพุธเนี่ยไปเอาทุเรียน แล้วก็ เอ่อวันพฤหัสเนี่ย อัญญากับอโนเขาจะมาหานะ ด้วยว่าน้าจะเดินทางวันอาทิตย์ใช่ไหมล่ะ ก็เลยบอกเออพาอัญญามาหาได้มา อยู่ด้วยกันกับน้าบ้างหรืออะไรเงี้ย เพราะเดี๋ยวน้าก็ไปอีก ไปอยู่ไทยสี่อาทิตย์ไง ก็จะหายไปอีกสักพัก เดี๋ยวอัญญาจะจำไม่ได้ <laughs> คราวก่อน คราวก่อนไป แต่เขาก็ยังจำน้าได้อยู่ เพียงแต่ว่าก็จะนั่งนั่งงงๆว่ายายคนนี้ใครวะ หรืออะไรอย่างงี้ พอจะได้ทำความรู้จักกันใหม่ๆ อ้าวไปอีกแล้วยายคนนี้ อ๋อวันก่อนนะได้บอกไปแล้วใช่ไหมว่านะให้ เอ่อนักกายภาพบำบัดไปประเมิน เอ่อ ยายอ้วนที่บ้านเนาะ ว่า เอ่อ ต้องใช้เวลาเท่าไหร่หรือว่ายังทำกายภาพที่จะกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมอะไรนะเคยได้บอกไปแล้วใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าคอร์สเดียวอะแต่เขามี <laughs> เขามีสองคอร์สไงคอร์สสิบครั้งกับคอร์สยี่สิบครั้ง แต่แต่ว่าน้าเนี่ยตกลงกันว่าซื้อแค่คอร์สเดียวก่อนนะก็คือสิบครั้งเขาบอกว่า ตอนนั้นเนาะเขาบอกว่า ยายอ้วนเนี่ยจะกลับมา เหมือนเดิมได้นะ เออ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถึงว่าจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็ถือว่าดีนะแค่ว่าเพียงแค่ว่าให้แกเนี่ย ได้กลับมาดูแลตัวเองได้เหมือนเดิมก็ถือว่าดีแล้วแล้วทีเนี้ยวันเนี้ย Dennis เนี่ยเขาก็เพิ่งเพิ่งส่งเงินลงไปเนาะ คือ Dennis เนี่ยเป็นผู้สนับสนุนหลักของการเอ่อให้ยายอ้วน กลับสู่สภาพเดิมเนาะเออคืนกลับยายอ้วนให้ เกือบสู่สภาพเดิมแล้วไหม ไม่ทั้งหมดแต่ก็แต่ก็ ดีกว่านอนติดเตียงไง นั่นแหละก็ น้าบอกอยู่บอกกับนิ่มอยู่นะว่าให้ไป เอ่อ ให้เขาเนี่ยไปเริ่มทำกายภาพเลยซะตั้งแต่วันพุธนี้แล้วกันแล้วก็บอกว่าอาทิตย์ละสามครั้งที่น้าเคยบอกไปใช่ไหมก็จะเป็นพุธศุกร์แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าเสาร์อาทิตย์เขาหยุดไหม ก็เป็นพุธศุกร์จันทร์ พุธเออนั่นแหละประมาณนั้นซึ่งน้าเองเนี่ยกลับ บ้านเนี่ยวันที่ยี่สิบสองแล้ววันนี้พี่สาวก็ไปยื่นเรื่องกับธนาคารแล้วนะเขาบอกว่า ก็น้าให้พี่สาวถามว่าใช้เวลานานแค่ไหนแล้วก็ดอกเนี่ยจะลงได้มากน้อยแค่ไหนเนาะเขาบอกว่า เอ่อใช้เวลาแค่สามวันแล้วก็ดอกเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามกว่ากับสี่กว่าซึ่ง เฮ้ยมันก็ต่างกันเยอะอยู่นะสามกว่ากับสี่กว่านะแต่ว่าก็น้าก็บอก Dennis อยู่หรอกว่าเขาคงบอกไม่ได้อะด้วยว่าเขาต้องส่งไปที่เอ่อสาขาใหญ่เนาะให้เขา ประเมินดูว่า เขาอาจจะประเมินว่าน้าเป็น เขาจะเรียกว่าอะไรวะ น้าเป็น ลูกค้าดีแค่ไหนหรืออะไรเงี้ยแต่ตั้งแต่ที่ผ่อนคอนโดนั้นมานะไม่เคยพลาดเลยมีจะส่งเกิน เกินไปนิดหน่อย เออนะลืมเล่าไป ว่าวันก่อนทางรัฐบาลเนี่ยเขาออกมาพูดถึงว่า จะให้เงิน สามแสนห้านะ สามแสนห้าหมื่น Swedish Crown ให้กับผู้อพยพที่อยากย้ายกลับไปอยู่ อยากย้ายกลับไปอยู่ประเทศของตัวเองอะ สามแสนห้าก็ประมาณล้านต้นๆเนาะบาท น้าถาม Dennis ว่าเธอเธอเขาบอกว่าเขาจะให้เงินถ้าเกิดว่าเราอยากย้ายกลับไปฉันอยู่ในเกณฑ์นั้นไหม <laughs> เขาบอกว่า เธอจะบ้าหรือเปล่าน้าไม่ได้เป็นผู้อพยพนะเขาจะมาให้เพื่อเพราะว่าน้าอยู่ที่นี่น้าก็ทำงานทำอะไร อะไรเงี้ยบอกอ้าว ฉันก็เป็นต่างชาติเหมือนกันเผื่อฉันจะได้บ้างหรืออะไรเงี้ยอ่ะเป็นนั้นว่าคือประเทศสวีเดนเนี่ย รับผู้อพยพเนี่ยเข้ามามากจนเกินไป แล้ว ส่วนใหญ่แล้วมีแต่เสียเงินคือช่วยเหลือเขาหรืออะไรใดๆนะเอ่ เขาก็เลยมีนโยบายออกมาใหม่ว่า ให้เงิน ให้เงินเขาได้กลับไป สู่มาตุภูมิที่เขามาอะไรอย่างนี้อืม ก็คอยดูไปแล้วกันเพราะว่าอันนี้เขาจะเริ่มปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เริ่มตอนนี้นะ ก็จะเป็นผู้ผู้อพยพที่มาจากอัฟกานิสถานและที่อื่นๆ สวัสดีวันอังคารจ้ะ มื้อเย็นของน้าวันนี้เนาะเป็นผัดไทยไก่ ทำไมสีมันซีดๆก็ไม่รู้เนาะ ช่างมันเถอะแต่ก็อร่อยนะ แล้วก็เป็นเต้าหู้ทอด แล้วผัดไทยเนี่ยนะผัดเยอะเลยเนาะ เพราะว่าบอกกับเพื่อนเอาไว้เมื่อวานว่าเออเดี๋ยววันนี้ฉันจะทำผัดไทยเนาะด้วยว่า ซื้อ เอ่อถั่วงอกมาว่าจะทำหอยทอดกินแต่ไม่มีเวลาเลยอะแล้วหอยทอดมันใช้ถั่วงอกแค่ไม่เยอะเนาะ ก็เลยว่าเดี๋ยวฉันทำผัดไทยแล้วเดี๋ยวเอาไปเผื่อพวกเธอด้วยที่ทำงาน แล้ว Dennis ก็ไม่อยู่ไงแล้วไก่ก็เหลืออยู่เนื้ออกอยู่สองชิ้น ก็เลยเป็นผัดไทยไก่จ้ะอะไรยังไงขอตัวไปกินก่อนเดี๋ยวจะไปทำงานเนาะ